สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี บางกอกทุกท่านนะคะ สวัสดีช่วงบ่ายวันจันทร์ค่ะ วันนี้ก็มีไกรนะคะ เป็นไกรกลุ่มกอนะคะ มานำเสนอ เชิญท่านนายกเลยค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ เอ่อเป็นต้นไกรนะครับทำมาหลายรอบแล้วนะ ก็เป็นขั้นตอนนะครับสำหรับด้านซ้ายเนี่ยเราก็ตัดตัดไปนะครับเดี๋ยวจะมาดูว่า เราต้องมาบิดกิ่งไหนบ้างนะครับเพื่อให้มันหลีกช่องไฟให้มากขึ้นส่วนด้านขวามือเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่า กรณีที่กิ่งไม้เยอะๆเนี่ยเราควรจะต้องเอากิ่งไหนออกแล้วดัดเด็กกันยังไงนะครับ คือพยายามทำให้ดูให้น้อยที่สุดนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อันนี้เป็น ไกรกลุ่มกอเกาะหินนะครับหินเนี่ยเราอยู่นิดเดียว นะเดี๋ยวเรา จะมาอธิบายทีละส่วนนะครับอันนี้ยังยังต้องรอนะครับเนื่องจากยอดต่างๆยังมาไม่ครบ นะกิ่งต่างๆก็ยังไม่ครบนะครับ
ลุงแบน สวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับพี่แปนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับอหลอดสาวๆครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นกันนะคะ ลุงแบน สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี เอฟ ซียี่สิบท่าน
ออหลอดยังไม่เดินมานะฮะยังอยู่อีก อีกอีกหลังหนึ่งนะครับนั่งน่าจะทำมะขามอยู่นะ
มาอยู่ด้วยเหรอ
เป็นต้นไกรอายุเยอะนะครับเป็นต้นไกรอายุเยอะ
ไปไปรอบสอง
เดี๋ยวผมจะทำตรงด้านขวามือที่เยอะๆเนี่ยนะครับว่าเราจะเปิดยังไงให้มันดู โปร่งตาแล้วเพื่อให้อนาคตเขาเนี่ยมี มีกิ่งกิ่งก้านที่ห่างแล้วก็มีใบจะได้ดู ไม่เบียดไม่บังกันนะครับถ้าเป็นปกติสมัยก่อนเนี่ยเราจะเอาเลยนะครับเป็นแบบนี้นะ พอใบแตกออกมาแล้วเนี่ยมันจะแน่นทั้งหมดนะครับ แต่วิธีใหม่เนี่ยเราทำเนี่ยเราต้องให้เห็น ต้องให้เห็นนะครับต้องให้เห็นเป็น เป็นจังหวะชั้นๆนะครับ แล้วก็ เอาข้างล่างเนี่ยจะได้ดูง่ายนะครับ วิธีการเนี่ยถ้าเรากิ่งเยอะขนาดเนี่ยนะครับเวลาท่านดัดเนี่ย ถ้าท่านดัดนะครับ ถ้าเราจะใช้นะกรณีที่จะใช้นะครับ กิ่งระหว่างเนี่ยควรจะต้องตัดให้สั้น ตัดให้สั้นนะครับพอตัดสั้นแล้วเนี่ย เราเรียกว่าช่องอากาศมันจะมีอยู่นะ มันก็จะมีความโปร่งนะครับ แล้วก็ต้นไกร เป็นไม้ที่ใบใหญ่ และยาวนะครับเราควรจะต้อง มีพื้นที่ให้ใบแตกออกมานะให้มีพื้นที่ให้ใบแตกออกมาแล้วก็ไม่บังกัน หลักการคือเราต้องพยายามทำช่องให้กว้างๆไว้นะครับ ทำช่องให้ห่างๆไว้ พอเราตัดแล้วเนี่ยพอมันทดสั้นนะครับพอทดสั้นเราจะเห็นว่า ช่วงมันจะเปิด เราเรียกว่ามันจะเปิดให้เห็นนะครับ แต่ช่วงแล้วก็ต่อไปอนาคตเนี่ยเนื่องจากใบไกรนะครับ ถ้าเรารีดดีๆเนี่ย มันจะเล็กกันนิดเดียวนะครับ เราต้องเผื่อตำแหน่งของใบที่แตกออกมา พอมันแตกมาแล้วมันกินพื้นที่นะครับ งั้นเราต้องพยายามดัดตัดลดระยะต่างๆให้สั้น นะครับตัดให้สั้นลงนะ ยิ่งสั้นยิ่งดีนะครับประมาณสักสองข้อ สองข้อตานะครับเดี๋ยวใบมันออกมาเนี่ยเราดึงแยกเนี่ยมันจะสวยงาม นะ ไม่อยากให้ทำเยอะๆนะครับไม่อยากให้เอากิ่งเยอะๆแล้วก็แน่นๆนะครับ อ่ะเอาออกก่อน ต่อ
คุณเกต
คราวนี้ อันนี้ลำกลางนะครับแล้วก็มีลำหลัง เราจะทำยังไงเนี่ยให้มันไม้มันได้เห็นกันทั้งหมดนะครับอันนั้นใหญ่ บังนี่เลยเดี๋ยวจะอ่า เราเราจะทำยังไงนะครับถ้าต้องการใช้สามกิ่งเนี่ยสามเมตรเนี่ยเราควรจะต้องมีการทดสั้นทดยาวอย่างไรนะครับ การทดการตัดเนี่ยมันมีมันมีผลต่อรูปทรงนะครับอ่า ท่านคงเห็นนะครับในกล้องเห็นไหม
เห็นค่ะ
สงสารตากล้องนะถือคนเดียวสองอัน พอหลอดก็ยังไม่มานะครับ อ่าเราเห็นแล้วนะครับว่ามันมีสามอัน วิธีการนะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะตัดทดสั้น นะการทดสั้นเนี่ยมันจะช่วย ช่วยให้ช่องไฟมันเปิดนะครับแล้วก็ จะทำให้เห็นลำต่างๆได้ได้ง่ายชัดเจนขึ้น ถ้ากรณีที่เราจำเป็นต้อง ใช้สามกิ่งนะ แล้วก็ไม้จะใช้แค่สองอันก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราดัดดูก่อนนะครับว่า แล้วสรุปแล้วเนี่ยสามอันได้ไหมถ้าไม่ได้ เราจะต้องตัดออก อันหนึ่งนะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันนะปลายเนี่ยควรจะสุดแค่นี้พอเปิดช่องว่างไว้เยอะๆนะครับ เปิดช่องว่างไว้เยอะๆเรามาจะได้ดูโปร่งๆนะ แล้วก็อันไหนถ้ามันซุกมันซุกอยู่ข้างหลังนี่ตัดทิ้งเลย เราจะเน้นความโปร่งการไม่บังลำกันก่อนนะครับเราจะเน้นแบบนี้
คุณเกตณรงค์ให้ใจไปเลย คุณเกตณรงค์สวัสดีครับท่านนายก และทีมงานทุกท่านครับ และสมาชิกบอนไซทุกท่านครับ สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี บางกอกทุกท่านนะคะ คุณโกวิทสวัสดีครับ ท่านนายกอลอดคุณโอนและทีมงานทุกท่าน สวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ
ครับ ก็ไปดูกล้องหน่อยช่วยกันดูว่ามันบังกันอยู่ไหม
ไม่บังแล้วค่ะ
เห็นไหม
เอฟ ซี ทางบ้านเห็นเป็นยังไงคะ บังไหมคะ ช่วยเป็นโค้ดให้ตากล้องด้วยนะคะว่าได้ไหมคะกระปุบัง
เราต้องเน้นความโปร่งก่อนนะครับ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะต้องมีการนี่แค่ดึงยาวมานะมันจะไม่ได้ดึงมาข้างหน้าข้างหลังนะครับงั้นเราต้องพยายามทำกิ่งให้โปร่งๆเอาไว้ อย่าให้แน่นนะครับถ้าแน่นแล้วมันจะทำความลำบากในอนาคต
ที่จอจังสี่ระบาดอันนี้จอมันใหญ่มันก็เห็นกว้างอันนี้จอมันแคบมันก็เห็นแคบ เนาะ
ส่งแล้วค่ะ โอเคค่ะ
อันนี้มันติดโคนไปไหมอ๋อหลอดไม่ได้มาเลยก็ตัดออก
ไปหาหมอค่ะ
เอาไปหาหมอ
ค่ะ
อ่าโอเค
ค่ะติดไปโอเคนะโล่งแล้ว
ไม่สบายนะครับเมื่อวานพาไปทำงานบางการอากาศร้อนมากนะ
สมยงไม่สบาย พาพาแฟนไปหาหมอค่ะ โอรส
ครับคราวนี้เรามาดูรูปทรงกันนะฮะ อ่าอย่างข้างหลังเนี่ยนะครับ
หนาบ่เป็น
อ่าอันนี้เนี่ยมันยาว
ตอน
ผมจะเหลือไว้สักชิ้นสองชิ้นนะครับอันสองอันเนี่ยเพื่อดูว่าเราต้องทดให้สั้น นะ ตรงนี้นะครับในก็อาจจะไม่เห็นนะต้องเข้ามาใกล้ๆนิดนึง อ่าเดี๋ยวดูด้านข้างอ่าไปถ่ายจากฝั่งนู้นมา อันนี้มันยาวอะนะครับ มันจะยาวออกมานะ เหมือนกันนะเราต้องตัดสั้นก่อนนะครับ ต้องตัดให้สั้นนะ พอตัดสั้นแล้วเนี่ยในอนาคตเนี่ยท่านทำมันจะง่ายนะฮะมันจะมีระยะ ใบแตกมันจะมีระยะช่องไฟเปิดกว้างๆนะครับนั้น ทำไม้สไตล์ใหม่เนี่ยเราจะเน้นความโปร่งนะแล้วก็ เวลากิ่งออกมาทดให้สั้นเข้าไว้นะครับทดให้สั้นเข้าไว้ นะเวลาท่านทำไม้เนี่ย ในอนาคตนะครับทำแล้วกิ่งมันจะไม่บังกันนะถ้าเราดึงยาวเนี่ย ไอ้ความยาวของกิ่งเนี่ยมันจะพาดแล้วมันจะบังกันก่อนนะต้องพยายามตัดทดระยะ ช่องไฟต่างๆให้ได้นะครับต้องเป็นระยะช่องไฟต่างๆให้ได้ เดี๋ยวผมจะหมุนดูให้ให้ดูช้าๆนะครับ ผู้ช่วยไม่รู้ไปไหนหมด อ่ะหมุนดูช้าๆ
ไกรกลุ่มกอเกาะหินนะคะ เกาะหินมิดแล้วนะคะ ไม่เห็นหินแล้ว เห็นนิดๆด้านหลังนะคะ เหลือหินนิดเดียว
อ่ะตรงก็ยัง
อีกนิดนึง
นิดนึงละอ่ะโอเค
โอเคได้แล้ว
แล้วเราจะให้ทีมงานพันลวดนะครับเราจะกดกิ่งนี้ให้ลงมานิดหนึ่งนะกดให้ลง พอกดลงแล้วเนี่ยมันจะเปิดเห็น ด้านนี้นะครับเห็นปุ่มนี้นะเพราะเวลาเราทำไม้นะครับมันต้องขยันเข้าลวดนะขยันเข้าลวดแล้วก็ ตรงจุดไหนถ้ามันบังกันแล้วกิ่งนี่มันเชิดเนี่ยเราสามารถที่จะกดลงได้นะการกดลงมันจะช่วยเปิดให้เห็นด้านหลังนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะตอนนี้ท่านว่ายอดตรงนี้มันสูงนะครับ อ่ามันมีสองวิธีนะฮะคือตัดสั้นลงถ้าจะใช้ยอดระยะขนาดนี้นะครับกับอนาคต ถ้ามันยาวขึ้นมานะครับถ้ามันยาวขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ ความสวยงามมันสมดุลกันนะครับ นี่คือการรอในอนาคตนะครับเราต้องรอ นะ ถ้าเอาจบด่วน ได้แต่ว่า เวลามามันจบแล้วเนี่ยสัดส่วนความสูงต่างๆเนี่ย มันจับไม่ได้นะครับเพราะว่ากิ่งพวกนี้ตัวหลังมันก็ต้องสูงขึ้นมาตามนะครับมันยังสั้นอยู่ นั้นเวลาถ้ามองภาพรวมต่างๆแล้วเนี่ยนะครับเราต้องดูด้านหลังด้วยดูกิ่งเหล่านี้นะครับมันต้องแตกออกมา ต้องยื่นยาวขึ้นนะ นี่คือการรอในอนาคตนะครับพอไม้มันยื่นออกมาด้านนี้นะครับมันจะช่วย ทำให้ไม้มันเนี่ยเวลาเราไล่จากยอดมา มันจะเกิดความสมดุลนะครับ แต่ว่าอยากให้ท่านตัดสั้นๆอย่างนี้นะต้องตัดให้เหลือตาใบไว้นะครับถ้าตัดไม่เหลือตามันจะไปแตกตรงโคนใหม่นะ นั้นไกรเนี่ยต้องรู้นิสัยเขาอะนะครับ อนาคตพอมันแตกมามันจะยาวขึ้นนะนะ ไม้มันก็จะดูเต็มอิ่มตอนนี้เนี่ย หัวมันจะไปคนเดียว นะบริวารยังไม่ไปนะครับพออนาคตเนี่ยมันยังเล็กอยู่พอมันโตขึ้นมันสูงขึ้นเนี่ยนะครับและนี่สูงขึ้นมาเนี่ยนะ มันจะค่อยๆไล่ขึ้นมานะครับไม้มันเวลามันจบแล้วมันจะเต็มอิ่มนั้นเวลาเราสร้างบอนไซเนี่ย เราต้องคำนึงถึงในอนาคตนะครับคำนึงอนาคตแล้วก็ดูความเหมาะสม อันนี้กดลงมาแล้วยัง
กดแล้วค่ะ
อ่ากดแล้วนะ ที่ให้กดมานะครับเพื่อไม่ให้ช่องเนี่ยมันเบียดกันนะฮะแล้วก็ระยะเนี่ยมันจะพอดี นะครับในอนาคตนะเวลามันแตกออกมาแล้วเนี่ยเราต้องมีใบ
ใส่
ใบต่างๆนะครับที่มันจะต้องยื่น ยื่นมาข้างหน้าอย่างเงี้ยนะครับใบเขานะ พอแตกมาเนี่ยเราจะดึงดึงออกมามันมีก้านน้อยๆไหมที่มีใบติดนะ คือมันเป็น ธรรมชาติเวลามันแตกใบใบมันไม่ตั้งขึ้นนะถ้าเวลาตั้งไม้เนี่ยนะครับ เวลาใบมันออกมาเนี่ยใบมันจะมันจะมันจะแบนลงมาอย่างเงี้ยมันรับหาแสงนะครับมันไม่มีไม้ใบไหนที่ตั้งขึ้นนะ เวลาก็ออกมาเนี่ยมันก็จะแบะมาอย่างนี้นะครับมันจะอ้าออก อันนี้คือด้านหน้านะครับ แล้วถ้าอยู่อย่างนี้นะถ้าต้องการด้านหน้าเราก็ดึงมานะครับ ถ้าไปข้างหลังเราก็ตัดกิ่งหลังมาแบบนี้ นี่คือการวางตำแหน่งกิ่งโค้งแล้วก็ดูระยะเราต้องไล่ระยะนะครับว่ากิ่งเนี่ยมาตรงนี้ ไอ้กิ่งเนี่ยมันต้องควรจากตรงไหน นะ ปลายอยู่ตรงไหนด้านหน้าอยู่ตรงไหน ฮะเราต้องคำนวณนะครับแล้วก็อย่าให้ไม้มันตรงกัน กิ่งนะครับต้องให้มันเยื้องกันนะอย่ามันพยายามทำตรงกันต้องให้มันเยื้อง ให้เยื้องกันนะครับตา ถ้ามันใกล้กันเนี่ยเราก็ดัดกิ่งมาเอี้ยวมาข้างหน้าแล้วก็ดึงใบออกมาข้างหน้านี่ นะครับมันก็เวลาทำไม้เนี่ยเวลาจบแล้วเหมือนไม้ทั่วไป แต่สิ่งที่ได้คือเราจะเห็นโครงสร้างเขาอะนะครับจะได้โครงสร้าง
คุณสุรัตน์ให้ใจไปเลย คุณ ไอ เอ็ม เค สวยงาม มากครับ คุณดำแสงดี ให้ใจไปเลย
ครับอันนี้ผมจะบังให้ดูนะครับอันนี้เป็น เป็นลำหน้านะครับเป็นลำหน้าจะมีอยู่แค่นี้นะ เวลาเรามองภาพเนี่ยมันจะดูยากเนื่องจากไม้มันมีความลึกมันจะมีแถวหน้าแถวกลางนะครับ
โคมิน
แล้วก็มีหลังด้วย
โคมินแม็ก
ถ้าเวลาเรามองภาพรวมทั้งหมดเนี่ยมันจะดูยากแต่พอเราบังให้ดูแล้วนะครับท่านจะเห็น
ได้ แปลบ่ แปลบ่
ว่าไม้เนี่ยแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันขึ้นตรงจุดไหนบ้างนะครับอ่าอันนี้ก็ยอด
ดี ขอบคุณ บอนไซ
ถ้าอย่างนี้เราจะดูง่ายนะครับเรามองมาแล้วอ้อไม้เขาอยู่ตรงนี้ แต่พอเราดึงออกนะครับมันเนื่องจากว่ามันมี ความลึกหลายชั้นนะอันนี้ก็ยังพอดูได้นะครับยังดูง่ายอยู่นะเพราะว่า มันแค่หนึ่งสองแต่มันมีแถวสามด้วยนะครับ มันมีแถวสามแล้วก็ มันมีตัวหน้านี่คือช่องว่างเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันเห็นชัดนะครับ เราต้องดูนะการดัด นะครับ ถึงแม้มันจะเปิดไม่เห็นแบบจะจะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราต้องให้เห็นนะครับว่ากิ่งหลังมันโผล่มาจากตรงไหนแล้วใบต่างๆนะครับ อย่าให้มันบังกันนะฮะวิธีการดัดมันจะมีดัดไปข้างหน้ากับข้างหลังนะครับ ถ้ามันดัดมาข้างหน้าแล้วมันบังกันเนี่ยเราก็ดึงกลับหลังได้นะดึงเพื่อเปิด เปิดช่องให้มันกว้างขึ้นประมาณนั้นนะครับ มันอยู่ที่วิธีการนะครับเราถ้ามันถ้ามันสูงมากมันไม่สวยเราก็กดปลายลงอะไรประมาณนั้นนะนะ งั้นวิธีการทำไม้เนี่ยมันมีเยอะนะครับมันต้องอยู่ แล้วไม้แต่ละต้น การดัดก็ไม่เหมือนกันนะครับ ไม้หลายชั้นกับไม้ชั้นเดียวการดัดมันก็จะต่างกันกับไม้ลีลาก็อีกรูปแบบหนึ่งนะครับมันไม่สามารถที่จะ เอาตรงนี้ไปใช้กับต้นต้นอื่นได้นะมันอยู่ที่จังหวะ ของแต่ละกิ่งนะครับแล้วมันก็มีข้างหลังอีก ไม้อย่างนี้เราต้องดูจากต้นจริงนะเราจะเห็นมิติความลึกนะครับถ้าถ่ายจากหน้ากล้องเนี่ย มันจะเหมือนกับไม้มันแบนๆนะแต่จริงๆมันมีความลึกนะครับมาผมบังให้นะถ้าอย่างนี้ก็จะพอดูง่ายหน่อยนะครับไม้จะดูง่ายหน่อย พอมันเริ่มมีตัวหลังเนี่ยมันเริ่มดูดูดูยากแล้ว นะเนื่องจากว่ากล้องมันแยกความลึกให้มันไม่ได้นะครับนอกจากว่ากล้องเนี่ย ยกสูงยกต่ำให้ดูกิ่งหลังนะครับ ก็จะเป็นแต่ละชั้นนะอ่านี่แถวหน้าเลย นี่อันนี้อันนี้กิ่งหน้าเลยนะครับ กิ่งหน้าเลยแล้วก็มีกิ่งสอง แล้วก็มีตัวที่สาม นะครับ ซ้ายขวาเหมือนกันหมดนะซ้ายขวาเหมือนกันหมดอ่ะดึงอันนี้ออก มันก็จะมีตัวหลังนะครับ อพอเราปิดไว้นะครับตรงนี้จะโล่งๆเลยนะฮะถ้าท่านดูดีๆนะครับ เราถึงจะต้องมีตัว ตัวหลังนะตัวหลังตัวนี้เนี่ยเอาไว้ ให้มองจากช่องนี้มา ให้เห็นนะครับให้เห็นให้มีมิติความลึกขึ้นมา อันนี้ลึกจริงนะครับเพราะอันนี้อยู่หลังสุดเลย แต่พอเราบังเนี่ยถ้าเราไม่มีเขาเนี่ยเราจะเป็นแบบนี้นะครับไม้ ไม้มันจะดูดูขาด ขาดฟอร์มนะฮะฟอร์มมันจะขาดหายไปความเชื่อมโยงระหว่าง ยอดฝั่งซ้ายไปจนถึงปลายซ้ายเนี่ยมันจะขาดหายไปแต่พอเรามาเติมแล้วเนี่ยนะครับ พอเรามาเติมเข้าไปเนี่ยมันจะช่วย อุดช่องว่างนะฮะเอามาพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือปิดช่องนี้ นะเอาแบบแบบฟังง่ายๆคือปิดช่องนี้ไว้นะครับให้มันเห็น เรามาเวลาสร้างนะฮะซ้ายขวา พุ่ม ความแน่นความห่างควรจะใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็กิ่งลงมาไล่ข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีตัวบังนะครับมันจะมาช่วย ช่วยด้านล่างนะครับมันจะไม่ข้างล่างมันจะไม่ร้อนๆนะฮะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ไม้มาดูดีขึ้นนะครับ อันนี้เป็นไม้แบบ เน้น เน้นเรื่องโครงสร้างเน้นความโปร่ง เน้นการดัดนะเราจะไม่ทำ ลักษณะเอาใบแน่นคลุมทั้งต้นนะครับ มีวิธีหนึ่งทำง่ายไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับตั้งตรงแล้วก็ดัดซ้ายดัดขวาเลย แล้วก็เอาใบคลุมข้างหน้าอันนั้นก็ทำได้นะครับแต่เป็นไม้ยุคแรกๆที่บ้านเราทำกัน นะอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ ไม้ต้นนี้เนี่ย โครงสร้างทั้งหมดนี่ใช้เวลา ยี่สิบ ปีแต่รายละเอียดเนี่ยนะครับพวกนี้เนี่ยสามปีก็จบแล้วนะมันไม่เกินสามปีนะครับ งั้นเราต้องเน้นเราต้องเน้นโครงที่เราเสียเวลาเขาควรจะได้โชว์ตัวเขาอะนะครับได้เห็นโครงสร้าง ได้เห็นมิติความลึกได้เห็นกิ่งก้านต่างๆที่เราบรรจงดัดเอาไว้นะครับผมเชื่อว่า เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ย ก็พยายามดัดโครงสร้างให้สวยที่สุดให้มันได้ ลักษณะ ความสมดุล ของกิ่งก้านต่างๆคือโคนใหญ่ปลายเรียว อันนี้เนี่ยมันใช้เวลานานที่สุดนะครับสำหรับถ้าท่านเคยเลี้ยงไม้จากตอขึ้นมานะครับหมายความว่าเลี้ยงจากต้นน้อยๆ จนจบเนี่ยท่านจะรู้เลยว่ามันใช้เวลายาวนานนะครับ
Thank you for your comment นะคะ คุณธนงศักดิ์มันไม่ง่ายเลยครับ คุณสวัยสวัสดีครับ ท่านนายกและทีมงานบางกอกบอนไซทุกท่านครับ คุณบาโว ซินเจ้านะคะ คุณบาโว คุณอัปเตอร์นูนนะคะ
ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะสวัสดีคุณสวัยสวัสดีคุณบาโวนะครับ ขอบคุณที่ทุกท่านเข้ามา ติดตามรับชมนะครับแต่ว่า นี่อาจจะ ง่ายสำหรับบางคนอาจจะยากสำหรับบางคนนะครับ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเรียนรู้ได้นะครับ ขอให้ท่านตั้งใจนะฮะ ท่านจะเห็นนะครับว่าบางกอกเน้นเรื่องโครงสร้าง เน้นความอ่อนช้อยเน้นความ สมดุลนะครับความสมดุล นะสัดส่วนต่างๆนะครับอันนี้ เราต้องบรรจงสร้างไว้เพราะไม้เนี่ยโครงสร้างต่างๆที่เราทำณวันนี้ มันจะอยู่ติดเป็นเอกลักษณ์ของต้นนั้นๆตลอดไปนะครับ ก็อยากให้ท่านใช้ความละเอียด ใช้ความละเอียดใช้ความอดทนนะ ท่านต้องมีความอดทนแล้วต้องต้องเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะ บอนไซ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับท่านสร้างมาเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างคือสวยมากกับสวยน้อยแค่นั้นเองนะ
ขอบคุณ เอฟ ซี สามสิบเก้า ท่านนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ
ครับก็จะให้ดู ต้นอื่นๆนะครับซึ่งมันเป็นไปตามขั้นตอนนะครับ บางต้นก็จะมีกิ่งเยอะกิ่งน้อยเราก็ต้องรอนะครับ รูปร่างก็จะแตกต่างกันไป อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นต้นที่รากดีมากนะฮะเนื่องจากเราปลูกไว้ในกระถางบาง ระยะเวลาเฉพาะอยู่ในกระถางไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีนะครับ แล้วก็เป็นกระถางบางด้วยนะ รากลงพื้นลงลงไม่ได้ก็ดันตัวเองขึ้นมานะครับ
ลุงแบนสวยมากๆครับ ค่ะ ขอบคุณนะคะลุงแบน ขอบคุณ เอฟ ซี สามสิบเจ็ด ท่านด้วยนะคะ เป็นต้นไกรนะคะ ต้นไกรที่ เอามาทำเมื่อเช้าดัดเข้าลวดเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เอฟ ซี นะคะ
เราเวลาท่านสร้างบอนไซนะครับ กิ่งก้านต่างๆ มันดูแล้วต้องสง่านะครับ ดูแล้วแข็งแรง นะฮะ ดูสง่างามนะครับ เวลาเราสร้างแล้วต้องอกผาไหล่ผึ่งนะ โคนใหญ่ปลายเรียวนะครับ แล้วก็ลีลาให้มันเอี้ยวๆเข้าไว้นะ ต้นไม้ต้นนี้ยอดไม่ตรงนะครับ ยอดก็จะเอี้ยวๆนะ ไม่จำเป็นต้องเอาต้น ยอดตรงเป๊ะนะครับ ถ้าตรงเป๊ะเนี่ยมันธงชาติหรือเสาธงเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวยงามนะครับ อ่านี่นะครับ พอวันเวลาผ่านไปสิบกว่าปีเนี่ย ต้นก็จะใหญ่ขึ้นนะฮะ ปกติมาจากเขาก็เบนใหญ่อยู่แล้วนะครับ เนื่องจากว่า ไม้ต้นนี้เนี่ยรากลงดินเนี่ยนะครับ เป็นไม้จากภาคเหนือนะ แต่ว่าเจ้าของเดิมนี่ผมไม่ทราบนะครับว่าเป็นใครนะ ก็ต้องถือว่าเลี้ยงไม้ได้ดีนะครับ
คุณเกตนรงค์สวย งามมากครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ไปละ จะกลับมาหาตัวนิดนึง ก็หมุนให้ดูนะคะเป็น
ครับก็ให้ท่านได้ดูสามต้นนะครับ เราพยายามทำให้เหลือ ไว้น้อยๆนะครับ เราจะได้มานั่งคุยกันนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ ไม้ เริ่มที่จะเข้า กิ่งฟอร์มต่างๆ มากพอสมควรนะครับ ก็เลยพยายามใช้เวลาให้น้อยที่สุดนะ เพื่อทีมงานได้ไปทำงานต่อนะครับ ก็ต้องขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ ที่ได้ติดตามรับชมนะครับ สำหรับบ่ายนี้ คงพอ เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ